ต่อมาพูดถึงเรื่องครอบครัวสักนิดหนึ่ง ในระหว่างที่เป็นเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์นั้นนะหลายท่านคงจะคิดนะว่ารัชกาลที่ห้านั้นท่านทรงมีพระมเหสีเทวี คือมีพระภรรยาเจ้าทั้งหลายเนี่ย ตอนที่ขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินแล้วแต่ก็อย่าลืมว่ามนุษย์นะธรรมดา เป็นเป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินก็เถอะนะถึงแม้ว่าจะเป็นเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ในขณะนั้น อายุสิบห้าปี ท่านก็ต้องมีมีข้างในบ้างเป็นธรรมดาคือมีฝ่ายในของท่านบ้างเป็นธรรมดาอาจจะเกิดขึ้นโดยโดยอุบัติเหตุบ้างหรืออะไรก็แล้วแต่ ท่านทรงมีเจ้าจอมท่านแรกนะฮะคือเป็นหม่อมราชวงศ์หม่อมราชวงศ์ปรากฏนามว่าหม่อมราชวงศ์แข หม่อมราชวงศ์แขพึ่งบุญ ซึ่งมาถวายงานเป็นพระพี่เลี้ยงรัชกาลที่ห้านะฮะแล้วก็ปรากฏว่าได้เป็นเจ้าจอมในรัชกาลที่ห้าต่อมาเป็นเจ้าจอมมารดา เพราะว่ามีพระราชธิดาพระองค์แรกหม่อมเจ้าผ่อง หม่อมเจ้าหญิงผ่อง ต่อมาเป็น พระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าผ่องต่อมาในสมัยรัชกาลที่หกเฉลิมพระยศพระนามขึ้นมาหน่อยหนึ่งเป็นพระองค์เจ้าผ่องประไพ อย่างนี้เป็นต้น แต่ว่าในในในยะในทางในทางธรรมเนียมหม่อมราชวงศ์แขเนี่ยหรือเจ้าจอมมารดาแขพึ่งบุญเนี่ยไม่ได้เป็นที่เชิดชูออกหน้าออกตา แต่ความรักครั้งที่สองเนี่ยคือมีพระราชปฏิพัทธ์สำคัญเลยนะมีนัยยะทางการเมืองมากเลยล่ะเพราะว่าท่านทรงไปพึงพอใจสตรีสูงศักดิ์คนหนึ่งเป็นสตรีในสกุลบุญนาคโบราณเขาเรียกว่าเป็นลูกเจ้าคุณทหารหลานสมเด็จเจ้าพระยาโอ้ยิ่งใหญ่นะเจ้าคุณแพรเจ้าคุณแพรที่ว่าเนี่ยต่อมาเป็นเจ้าคุณพระประยุรวงศ์นะเหตุที่ทำให้มาพบกันเนี่ยก็เพราะว่าเจ้าคุณแพรที่ว่าเนี่ยนะฮะมารับราชการฝ่ายในถวายตัวเป็นราชการฝ่ายในใน ในสมเด็จพระเชษฐภคินีของในหลวงรัชกาลที่ห้าด้วยความเป็นเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์พอเห็นก็มีพระราชฤทัยปฏิภาคนะชอบพออัธยาศัยกัน ก็ ปรากฏว่าเรื่องราวเหล่านี้เริ่มรู้ไปถึงหูผู้ใหญ่ ว่าเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์นั้นทรงมีพระราชฤทัยปฏิพัทธ์กับกับเจ้าคุณแพรที่ว่านี้ ธรรมเนียมโบราณโบราณค่ะ พอ พอสกุลบุญนาคทราบแล้วเนี่ยเรียกค่ะเรียกเจ้าคุณแพรกลับบ้านนะฮะกลับบ้านบุญนาคไปเลยล่ะพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเดิมเนี่ยได้มีโอกาสพบบ้าง บัดนี้ไม่ได้พบแล้วนะฮะก็ก็ทุกข์ใจแหละฮะ ความทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทรัชกาลที่สี่ ท่านก็เห็นว่าเอาเอาก็ก็มีความเหมาะสมกันอยู่หรอกอ่าสุดท้ายแล้วก็ต้องทำการสู่ขอกันกันอย่างเป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้นนะว่าเป็นสะใภ้หลวงคนแรกเลยนะเป็นสะใภ้หลวงสู่ขอ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จึงเป็นที่เชิดชูนะฮะออกหน้าออกตาเลยล่ะเพราะว่าหนึ่งประถมเหตุว่าด้วยการสู่ขอนะ เอ่อเป็นเป็นรักใคร่ชอบพอกันก็ก็ถือว่าก็ถือว่าเป็นหญิงสูงศักดิ์คนหนึ่งละอ่าเป็นสะใภ้หลวง แล้วก็มีมีลูกด้วยกัน มีพระธิดาพระองค์หนึ่งนะฮะชื่อพระองค์เจ้าศรีวิไลลักษณ์ตอนเจ้าคุณแพรท้องเนี่ย คุณแพรไปอยู่ที่ไหนอ่าเพราะว่าคุณแพรท้องนะธรรมเนียมโบราณโบราณนะถ้าไม่ใช่ลูกพระเจ้าแผ่นดิน ประสูติในพระบรมมหาราชวังไม่ได้ ต้องออกไปมีพระหน่อข้างนอกนะต้องไปมีลูกข้างนอก คือตอนท้องเนี่ยรัชกาลที่ห้าจะให้ประทับในพระตำหนักสวนกุหลาบก็เห็นจะไม่ไม่เหมาะไม่ควรไม่สะดวกเพราะว่าเกิดว่าจะออกพระหน่อขึ้นมาเนี่ยจะประสูติพระหน่อขึ้นมาก็จะต้องย้ายอีกทีหนึ่งแหละคือคือก็จะต้องย้ายออกไปออกไปไปมีพระหน่อข้างนอกวังหลวง ท่านก็จึงโปรดให้เจ้าคุณแพรนะไปประทับอยู่ที่วังนันทอุทยานอ่าไปประทับอยู่ที่วังนันทอุทยาน มีเรื่องราวบันทึกเอาไว้ในหนังสือหลายเล่ม ว่าในเวลาที่ รัชกาลที่ห้านั้นท่านท่าน ปฏิบัติราชการ ถวายงานรัชกาลที่สี่นะดึกแล้วแหละตีหนึ่งตีสองประมาณนี้นะดึกโอ้โหดึกมากต้อง ท่านต้องเที่ยวไล่เที่ยวคืออยู่ระหว่างสองที่คือรักษาสถานการณ์ที่พระตำหนักสวนกุหลาบของตัวเองด้วยแล้วก็วังนันทอุทยานท่านท่านก็ต้องไปดูด้วยเพราะว่าท่านโปรดให้ให้เจ้าคุณประยุรวงศ์ก็คือเจ้าคุณแพรเนี่ยไปพักอยู่ที่นั่นนะ เอ่อ จึงเป็นเรื่องลำบากมากเลยเพราะว่ามีเรื่องเล่าอยู่ว่าเฝ้าราชการดึกแล้วน้ำลงขอดคลองนะต้องทรงปีนสะพานไม้ลวกข้ามเข้าไปกว่าจะถึงบ้านตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ย พระองค์เจ้าศรีวิไลลักษณ์เนี่ยนะจึงเป็นลูกรักของในหลวงรัชกาลที่ห้ามากปฐมเหตุตั้งแต่การสู่ขอกับเจ้าคุณพระชนนีคือเจ้าคุณแพรเนี่ยนะฮะถือว่าเป็นลูกคู่ทุกคู่ยากเลยก่อนที่จะเป็นเป็นพระเจ้าแผ่นดินนี่คือลูกนอกเศวตฉัตร